ความหมายดีๆของคำว่าแม่ก็คือหนึ่ง แม่เนี่ย เป็นผู้ที่ มีความสำคัญยิ่งตรงที่ว่าคนทุกคนมีแม่คนเดียว แม่จริงๆนี่มีคนเดียวที่ให้กำเนิดเรา คนอื่นมาปลอมแปลงไม่ได้ ผู้ใดให้เรากำเนิดออกมาคลอดเราออกมานั่นคือนี่ความสำคัญยิ่ง เพราะฉะนั้น คนจะต้อง เข้าใจอันนี้ให้ได้ แม่นี่มีตั้งท้อง นะมีลูกอยู่เนี่ยจะต้องทรมานจะต้องได้รับความลำบากลำบนแม้ที่สุดในตอนคลอดเนี่ย เจ็บมากมายอะไรต่างๆนานาเนี่ย เสร็จแล้วก็ต้องเลี้ยงดูเรามาอีก นะ ถ้าไม่เลี้ยงไม่ได้เลยไม่เหมือนสัตว์บางอย่างคลอดแล้วไม่ต้องเลี้ยง แต่คนนี่ไม่เลี้ยงตายนะเด็ก ใหม่เนี่ยถ้าแม่ไม่เลี้ยงดูนี่นะหรือใครไม่เอาไปเลี้ยงต่อนี่นะ ตาย ตายเลยคลอดมาแล้วทิ้งนี่ตายแน่ๆเลยนอนตายไปดื้อๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นความสำคัญของแม่เนี่ยจึงมีความสำคัญตั้งแต่จุดกำเนิดแรกเลย นะ แล้วเสร็จแล้วแม่ทุกคนมีความหวังดีแล้วก็เลี้ยงดูประคบประหงมสั่งสอนทำอะไรให้ทุกอย่างเลย นะ เพราะฉะนั้น แม่ จึงเป็นคนที่สำคัญที่สุด นะ ที่เราเองจะต้องเคารพนับถือบูชา แม้ที่สุดว่า แม่ไม่ได้เลี้ยงก็ตามอาตมากล่าวย้ำไม่เห็นแล้วแต่ตอนต้นว่าแม่มีคนเดียวเท่านั้นและแม่คือผู้ให้กำเนิดเรานะทั้งอุ้มท้องทั้งถ้าไม่เลี้ยงตายทิ้งแล้วตาย เด็กนี่ทิ้งแล้วตายเลยนะเพราะฉะนั้นสำคัญมาก นะยิ่งเป็นผู้ที่ได้เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนดูแลทำอะไรให้เจริญงามมีชีวิตที่ดีขึ้นมา ต้อง กราบเคารพนับถือบูชาแม่มีคนเดียวดังที่กล่าวแล้วนะ
และแม่ทำจิตวิญญาณ